สิริครับ
ใช่ไหม ถูกครับถูกโอเคถูก
หมายเลข21เป็นของคุณสำเริงชัยสิริครับ
ครับ สลักลวดลายครับเป็นเด็กน้อย นอนเลี้ยงควาย
อ้าว
จิล
พี่จินแปลว่าขี้เกียจนะครับเด็กขี้เกียจเลี้ยงควาย
ขี้เกียจเล่นนอนหลับ ครับ ควายก็ไปกินหญ้ากินกล้าชาวบ้านก็
อ๋อนั่น เพราะลูกหลานไม่ดูก็เป็นบทสอนอันหนึ่งนะ ว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่ให้มาเลี้ยงควายต้องไม่นอนกระดิกขาอยู่แถวเถียงนาปล่อยให้ควายหาเล็มหญ้าเองไม่ถูกนะเป็นบทสอนอย่างหนึ่งครับที่เขาเขียนจารึกไว้เป็นภาพวาดครับจำหลักภาพมาที่ตัวว่าว
ครับ คิดแล้วก็เหมือนผมสมัย
สมัยก่อนที่คลานใช่ไหม
ครับ ครับสมัยนั้นเลยครับสมัยตั้งแต่เมื่อ50 กว่าปีอะ50 ปี
ไม่นานขนาดนั้น
ครับจริงๆครับ
ยังมาเปิดเผยความขี้คลานเขาให้เขารู้อีก
ไปเลี้ยงควายและก็นอนหลับ
นั่น
พอหลับควายก็ไปกินกล้า ของคนอื่น
ไม่ใช่ของแม่ตัวเอง
ไม่ใช่ของพ่อของแม่ครับ
แม่ก็เลยมาด่าเอง
พ่อก็ตีครับ
สมน้ำหนาไป
<laughs> นี่เรื่องจริงครับนอกจากนั้นแล้วครับเจ็บตัวยังเสียเงินให้เจ้าของกล้า
นั่น นี่
อย่างน้อยก็500 บาท
สมัยก่อน500ไม่ธรรมดาเนอะ
ครับ
ข้าราชการบรรจุใหม่แต่ก่อน750 บาทผมนี่แหละครับกินเงินเดือน750 บาทต่อเดือนสมัยก่อน ทุกวันนี้ แม่บรรจุที่หนึ่งเป็นหมื่น
70,000
เอาละครับต่อไปนี้
พร้อมยังครับ
ว่าว
อ๋อนักวิ่งพร้อมครับนักวิ่งพร้อม ถ้าพร้อมเดี๋ยว พร้อมครับ ไปเลยครับ
ว่าวของคุณสำเริงขึ้นไปแล้ว หางสีชมพูยาวควันแกว่งเคียนหัวลานพี่น้องไปด้วย ว้า ตาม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 
กรรมการ
โอ้
มัวแต่มองเข้านะครับ
นี่
ว่าวหักหรือเปล่าครับ
เอานั่นหัวสักเลยนะครับคอหักครับพี่น้องครับ
หักไหมฮะหักไหม ไม่หักนะไม่หัก
โดนตอร์ปิโดโดนตอร์ปิโดโอ้ยเล่นตอร์ปิโดมายิงขนาดนี้จะเหลือพระเหลือเณรนี้ โอ้ แม่
ครับ แก้ตัวนะครับให้แก้ตัวนะครับ
ครับ
ให้แก้ตัวครับ
เนื่องจากว่ามีคนมาจับหางไปมัดไว้กับเสาไฟฟ้า
เอา
อันนี้ต้องโทษการไฟฟ้า หนี ต้องหาทนายมาว่าความเอาเรื่องกับการไฟฟ้า
เดี๋ยวเราขยับไปตรงนู้นหน่อย
แม่
เดี๋ยวเขาจะวิ่งเรา
มาจับหางว่าวเขาได้การไฟฟ้ามาอิตาชยศนี่มันมาว่าฉันไม่รู้เรื่องเลย
เชือกมาจะได้เชือก
ติดอยู่กับสายไฟฟ้าเนื้อหางแกนั่นนะ มาเอาหางออกก่อนเด้อ โยกตุยใจสัน
ครับ หมายเลขต่อไปครับขอขึ้นก่อนนะครับหมายเลข16นะครับ
หมายเลข16บอกก็เป็นของคุณสุเมธ ชุมพลวงศ์
สุเมธชุมพลวงศ์
ครับ
ลวดลายสลักครับการละเล่นพื้นบ้านนะครับชนไก่ตีไก่
มีตีไก่ชนไก่อีก
ครับทั้งตีทั้งชนนะครับ
โอ้เอาหมดทุกอย่าง
ล้างหัวไก่ก็มี
โอ้ แม่
พร้อมนะครับ
เอาลมกำลังมาลมกำลังมาลมมันกระโชกใบไม้
กัปตันบอกว่ายังลมแรง
โอ้ว่าวตัวนี้ใหญ่มากนะ
พร้อมยัง
ว่าวตัวนี้ยอมรับว่าไปเลยครับใหญ่เบอร์เริ่มเลยครับพี่น้องว้าวตามตามตาม
ไป ระวังเชือกกลางขาเลยครับ
ตาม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 โอ้
เกือบโดนผมน่ะ
โดนปืนสเต็นครับปืนสเต็น
โอ้หักไปเลยเนี่ย
ยะต้องมีผู้ก่อการร้ายอยู่ในบริเวณงาน
นี่ไม่พ้นนะครับอันตรายนะครับ
ครับเอาปืนสเต็นมายิงรัวเลยนะครับ
หักโดน
40,000 นัดโอ้พรุนไปหมด
ลง
เยอะแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเตรียมตามจับผู้ก่อการร้าย แม่
ลมมันแรงครับลมมันแรง
โอ้ ไม่โทษลมดอกโทษผู้ก่อการร้าย
โอ้
ย่า โอ้ยิงจนกระจุยหมดพี่น้องเอ้ยมาดูหัวกระสุน
ก่อการร้าย นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ หลังต่อไปครับตัวต่อไปครับ พร้อมไหม
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
พร้อมครับ
พร้อมนะเบอร์ไหนบอกผมด้วย
หมายเลข11นะครับ
หมาย
หมายเลข11
11ของคุณปวีนาเด คุณปวีนาดาราสูงเนิน
พร้อมยังครับ ไป
คุณปวีนาไประวังโดนปืนสเตนนะครับลบดีๆเนอะลบดีๆพี่น้องพี่น้องไอ้นายรวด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 นี่ เด็กน้อยวิ่งขี้แตกขี้แตนเลยนะครับ
เสียงสนูดังดีนะครับ
นี่ ครับ ดังดีระวังแต่หางเนี่ยจะไปพันกับเสาไฟฟ้าอีก อ้าวขึ้นงามสวยครับใช้ได้ หางขาวสวยนะครับตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านะครับสีขาวสีฟ้ามองไปแล้วมันนวลสวยงามจริงๆตัวว่าวก็เด่นสง่า นั่น เอาละกรรมการหนักใจเรื่องให้คะแนนหน่อยนะครับปีนี้ว่าวขึ้นสูงขึ้นสวยลีลาดีหลายตัวครับหลายตัว
ว่าวเบอร์อะไร ว่าวตัวต่อไปครับหมายเลข25
25เป็นของคุณสภาดาศรี คุณสภาดาศรีเรานึกว่าคุณสภาเศษอะไรนั่นน่ะ
ครับลวดลายสลักครับพระศรีสุโธครับพญานาคนะครับ
เยอะ พระศรีสุ
มาจากคำชะโนด
ยะ มาไกลครับพี่น้องครับ
ลวดลายนะครับลวดลาย ลวดลายนะครับลวดลายส่วนเจ้าของนี่มาจากไหน
โอ้โหนี่ มาจากคำอะไรคำชะอีแล้ววะ
มาจาก บ้านโคกยายพรมอ๋อโคกยายพรม
โมปีนะ
โคกยายพรม
พ่อ
ตะวันตกบ้านพลวง
โอมาจากแถวทางนั้นโอ้แถวบ้านพลวงมาเอา
กาลสยา ครับ
บ้านพลวงสวายจีกแถวทางนั้นแหละ
มัดพร้อมยัง พลิกว่าว พลิกว่าวนะครับพลิกว่าว
อ้าวแปรรูป ส่วนว่าวที่ อกหักนะครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนกระดูกหานายแพทย์มาให้น้ำเกลือ แล้วก็เปลี่ยนซี่โครงใหม่ครับยังไม่เสร็จ ปีนี้ว่าว27ตัว27ทีมครับ มากที่สุดตั้งแต่มีงานมหกรรมว่าวมา ต้องขอขอบคุณ ท่านที่มาสอนเยาวชนเด็กๆให้ประดิษฐ์ว่าวทำว่าวด้วยตัวเองฝีมือของเขาเอง แต่ผู้ที่มีจิตใจเมตตาสอนเด็กนั่นนะครับเอาวัสดุเอาพวกไม้ไผ่เอาพวกเชือกเอาพวกกระดาษกาวอะไรต่างๆมาให้เด็กๆหัดทำว่าวนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วว่าวนั้นก็มอบให้กับเด็กคนที่มาหัดทำเขาต้องการปลูกฝังที่จะให้เด็กลูกหลานท่านที่รักในการเล่นว่าวตามประเพณีนะครับได้รู้จักประดิษฐ์และทำว่าวขึ้นมาแม้ว่าจะว่าวตัวเล็กๆแต่มันก็เกิดความภูมิใจให้กับลูกหลานท่านครับนั่นขอขอบคุณครับ เขาชื่อว่าคุณอะไรนะ คุณพี่ณรงค์คุณพี่ณรงค์อุไรแขนะครับ และคุณพี่เฉลียวอุไรแขครับนี่สอง ไม่ใช่สองพี่น้องนะครับสองสามีภรรยาสองคู่ชีวิตนะครับรักในการ วิ่งว่าวครับตามประเพณีอย่างนี้แล้วก็รักในการแกว่งแอกครับนั่น ก็ทั้งสองที่นี่แหละมาแกว่งแอกมาส่งว่าวมาแข่งขันประจำทุกปีปีนี้มาสอนลูกหลานท่าน
25นะครับพร้อมยังครับ25
25คุณสภาดาศรีครับ
ถ้าพร้อมครับ นักวิ่งพร้อมนะครับ ไปยัง อย่ากดพร้อมยัง
ว่าวคุณสภาดาศรีนะครับ
พร้อมเราไปเลยครับ ไปเลย
พื้นสีเขียวพื้นสีเขียววิ่งเป็นระนาบไปแล้วก็หัวโขกไปกับพื้น3 ที
โอ้ดิ่งพระสุธานะครับ
เอาหางตีพื้นอีก7ทีป้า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 
เอาไหมเอาไหมครับ
นี่
ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งครับ
ให้แก้ตัวอีกครับ
ยังให้แก้ตัวกันอยู่
จ้า
ยกเว้นว่าวหัก
ครับ
พลิกยังไงเนาะเนี่ยเอา ถ้าพี่ไปโยกกับเปรรู้ เด็กจังสัน ระวังรถระวัง
ว่าวคุณสุนารัตน์มาหรือยังครับสุนารัตน์ สันสิริครับ สินสิริหรือสันสิรินี่ครับ คุณ สุดหมายเลข26ครับคุณสุนารัตน์สันสิริ กรรมการหาตัวไม่เจอครับ <laughs> หาตัวเจ้าของว่าวไม่เจอโมให้ หมายเลข15คุณทรงพลครับหมายเลข15คุณทรงพลครับ งานว่าวปีนี้นะครับไม่มีแม่ค้าข้าวหลามมาขายข้าวหลามเลยครับ ผมอุตส่าห์นอนฝันเมื่อคืนว่าจะได้กินข้าวหลาม พอมาถึงไม่มีแม่ค้าข้าวหลามเลยนะครับ มีแต่แม่ค้า เผาเผือกเผามัน
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับนักวิ่งพร้อมยัง ถ้าพร้อมนะครับ ผู้ส่งครับพร้อมยัง
หมายเลข 25ครับ
พร้อม
พร้อม
ไป
คุณสภาดาศรีเจ้าของว่าวขึ้นไปแล้วนะครับค่อยขึ้นนะครับหางก็ดีแต่แขนหักแล้วแงะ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  ถ้าแงะแงะนี่หัวสักครับ
ร้อยครับ หักหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
แขนอาจจะหักก็ได้
ไม่ยอมขึ้นนะ
โทรเรียกรถพยาบาลได้เลยครับว้าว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 มาช่วยพองช่วยพองช่วยพอง ครับขณะนี้ เจ้าของว่าวกำลังยืนไว้อะไรครับ นี่ว่าวของฉันว่าทำมาอย่างดีนะ ทำไมมันมา แขนหักได้ยังไงเราจะดามแขนแบบไหนกำลังศึกษากันอยู่นะครับ ก็ลองสละแขนของเราดูนะครับกรรมการที่ทำว่าวมา
ครับว่าวต่อไปครับเป็นหมายเลข27ครับ
หมายเลข17
27ครับ
27คุณสุภกิจหอฉิมพลี
ครับ
คุณสุภกิจหอฉิมพลีหมายเลขที่27ครับ นู่นว่าทางนู้นว่าทางนู้นจะลนแล้วโอลงงามมากเลยนะครับทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลงสวย
ครับเป็นว่าวพี่ยศครับเป็นว่าวมาจากบ้านฟันปลา
ครับ โอ้บ้านฟันปลา
ลวดลายหนุมานครับ
โอ้
กับลายสิงห์นะครุฑนั้น
บ้านแถวนั้นถ้าใคร
โอ้ครุฑ โอ้ขออภัยครับลายครุฑหยุดนาค
โอ้ ลายครุฑไปจับนาคใช่ไหมครับจับพญานาค
ครับ ครับกับพญานาค
เขาเรียกว่าลายครุฑหยุดนาค
ครับ
หยุด ได้ยุดไม่ใช่จับให้ยุดนะ เป็นยุทธวิธีแบบนาค
โอ้
เป็นครุฑแต่ว่าต่อสู้ป้องกันตัวใช้ยุทธวิธีแบบพญานาค
ครับ
ครับมีความหมายอย่างนั้น
แต่รูปภาพเนี่ย พญาครุฑจับพญานาค
จับพญานาคไอ้ยะ
สู้กัน <laughs> สู้กันครับ
เอา ครุฑหยุดนาคคือยุทธนี่เป็น
สู้รบ
สู้รบเป็นการต่อสู้กันครับ
ครับ ครับ สู้รบกัน
ไม่ใช่หยุดนาคยุทธวิธียุทธการต่อสู้ และว่าวตัวต่อไปนี้เป็นว่าว หมายเลข
สุดท้ายครับ27
27อีกสุดท้าย26ก็ยังไม่เห็นได้แข่ง
นู่นทางนู้นครับ
โอ้นี่
ว่าวตัวสุดท้ายคือเลขครับ
ครับ อ้าวตัวสุดท้ายหมายเลข27นะครับ คุณสุภกิจหอฉิมพลี
จากหมู่บ้านฟันปลา อยู่ตรงไหนเนาะฟันปลาเนี่ย
ปลาแถวนั้นไปอยู่ก็โดนฟันกาบหมดเลยนะครับ หรือ
ฟันปลาครับ
ว่าทมิงไตร
บอกเขาฟันแต่ปลา
โอ้ฟันไม่ใช่ทมิงใช่ไหม บ้านฟันปลา แปลเป็นภาษาเขมรกระกาบไตร
ประชาชนไปยังพี่น้องชาวว่าวครับหมายเลข15นะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ หมายเลข15
ทรงพลครับทรงพลคนัน อนันต์ ว่าวของคุณทรงพลอนันต์หมายเลข15ครับ
ถ้าพร้อมบอกด้วยนะครับกัปตัน
เอากัปตันคนขับว่าว
ครับคนขับว่าวพร้อมยังครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปเลยครับว้าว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 หางหางโอ้
ไปครับ
หางมาตะปัดเอาคางกรรมการครับ แต่ว่าวก็ขึ้นทรงตัวได้อย่างดีเลยครับป้า โน่ นี่
ครับหมายเลข15ครับ ส่งว่าวลงสนามด้วยนะครับ ว่าวตัวจะขึ้นตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข26นะครับ
26เป็นว่าวของคุณ สุ อะไรสุนารัตน์
มาจากแถวๆที่ราชัยหรือเปล่าครับ
สันสิริ
เนาะพร้อมยังครับพี่น้อง พร้อมยังครับ พร้อม ไป
ไปแล้วครับ
ครับลวดลายสวยงามครับว้าวระวังระวังระวัง
สวยงาม
โอ้โห
เรียบร้อยเลยนะครับ
หนุมานชาญสมร กับ ทศกัณฐ์ ลายหนุมานทศกัณฐ์ครับ หักทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ลมมันแรงครับ
เอาของท่านรายการที่หนึ่งนะครับอาจารย์ มีเด็กพลัดหลงเด็กพลัดหลงจากแม่มากับคุณแม่ เขาชื่อว่าเด็กชายพาคินนะครับตอนนี้นั่งอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละครับ คุณแม่ที่พาลูกมาเที่ยวงานนี้นะลูกชื่อพาคินเด็กชายพาคิน คุณแม่อยู่ที่ไหน ได้ยินเสียงนี้แล้วมารับลูกของคุณแม่ขณะนี้นั่งอยู่กับทิศยศถ้าไม่มาภายใน3 นาทีทิศยศจะโอนลูกของท่านมาเป็นลูกทิศยศนี่เอาขนาดนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวก็ทิ้งกิ่งเส้นเลยเนี่ย <laughs> อยู่แถวนี้เลยหนูอยู่แถวนี้แหละ อย่าไปไหนเด้อ
เป็นเพราะลมมันแรงครับพัดลูกออกมานี่นะครับ หรือลมพัดแม่ออกไปหรือเปล่าครับ